ต่อไปเป็นโจทย์ข้อ 2 ครับ บอกว่า ก้อนหินหนัก 10 กิโลกรัม ก็คือบอกมวลนั่นเองถูกไหมครับ ในฟิสิกส์เรานะครับ หน่วยกิโลกรัมหน่วยของมวล โอเค ถูกปล่อยให้ตกลงจากหน้าผาสูง 20 เมตร เอาล่ะ มีหน้าผาใช่ไหม หน้าผาสูง 20 เมตร มาคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก้อนหินก้อนหนึ่งปล่อยให้ตกครับ นะครับ มันถ้ามองแนวดิ่งนะครับ ก้อนหินก้อนนี้ก็ตกด้วยความเร่งเท่ากับ g นั่นเองถูกไหม แล้วก็ ขณะนั้นมีกระแสลมที่มีความเร่ง 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง พัดผ่านขนานกับแนวระดับ นะครับ ก็ ลากประมาณนี้ โอเคนะ ก็ได้ A นะครับ ความเร่งของลมนะ 5 เมตร ต่อวินาที ยกกำลังสอง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอแก้ตัวนี้แป๊บหนึ่ง ขอลบออกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องวาดจะได้เห็นชัดเจนครับ G ลงมาแนวดิ่งถูกไหมครับ ค่า G ซึ่ง ในทางการคำนวณเนี่ยเราจะประมาณ G เป็น 10 นะครับ ง่ายดี โอเคนะครับ แล้วก็ในการสอบโควต้านะครับ ให้เราสังเกตค่า G นะครับ เพราะว่า ในบางข้อ G อาจจะเป็น 9.8 ก็ได้นะครับ ดูตรงค่าคงตัวของข้อสอบดีๆแล้วกัน ทีนี้ เขาบอกว่ามีความเร่งของลมพัดไปแล้วนะครับในระดับนะ แล้วจงหาแนวทางการเคลื่อนที่ของก้อนหินครับ ทีนี้มองดีๆครับว่าก้อนหินนะครับถูกกระทำด้วยความเร่ง2ตัว เพราะฉะนั้น โดยหลักปกตินะครับ แสดงว่าก้อนหินก็ต้อง พุ่งไปทาง ขวามือได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะมี G ดึงลงมาอีกครับ จะลงมาทาง G อย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่ามี A ดึงไปทางขวามือ นั่นหมายความว่า ไอ้ก้อนหินก้อนนี้ครับจะต้องพุ่งแบบเฉียงถูกไหมครับ นี่คือความเร่งลับของก้อนหินนั่นเอง โอเคนะครับ อยู่ประมาณแนวนี้ แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือแนวการเคลื่อนที่นะครับ เราก็เลยบอกว่า ดูก่อนนะครับ ตัวเลือกที่ 1 บอกว่าเส้นตรงทำมุม arc tan 0.5 กับแนวระดับ ทำมุม arc tan 0.5 กับแนวดิ่ง เอาล่ะสมมติว่าผม เลือกตรงนี้นะครับ เซตมุมตรงนี้เป็นอัลฟาถูกไหม แล้วก็ ตรงนี้ผมเลือกเป็น เบต้าแล้วกัน เราจะดูค่ามุมครับอย่างเช่น ตอนนี้ถ้าเกิดผมสนใจ tan อัลฟาถูกไหมครับ tan อัลฟา tan อัลฟา tan คือข้ามชิดครับอัลฟาอยู่นี่ด้านข้ามคือด้านนี้ถูกไหมครับด้านนี้คือแกน y แกน y ก็คือถูกแทนด้วย ค่าความเร่ง g นั่นเองก็คือ g ส่วน a นั่นเองถูกไหมครับข้าม g ส่วน a แต่ถ้าพวกเราสนใจมุม เบต้าก็กลายเป็น tan เบต้า tan เบต้าเท่ากับอะไรครับเบต้าอยู่นี่ ข้ามชิด ด้านข้ามคือด้านนี้นะครับด้านนี้คือ a ถูกไหมครับด้านชิดก็เป็น g ก็จะเป็นa ส่วนด้วย g โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ได้เป็น g คือ10ใช่ไหม a เป็น5ก็ได้2ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้จะกลายเป็น a เป็น5 g เป็น10ก็ได้อยู่ 0.5 นะครับเพราะฉะนั้นข้อไหนถูกสังเกตว่าในตัวเลือก1ตัวเลือก2ครับมีค่าของมุม 0.5 โผล่มาเพราะฉะนั้นต้องเลือกตัวนี้นะถูกไหม เขาบอกว่า tan เบต้าเท่ากับ 0.5 นั่นหมายความว่า เบต้าของเราเนี่ยคืออะไรเอ่ย ก็คือ arctan ของ 0.5 เหมือนจะได้ข้อ 1 ข้อ 2 ใช่ไหม แต่ทีนี้ดูครับเบต้าของเราทำกับแกนไหนเบต้าของเราเป็นมุมที่ทำที่เวกเตอร์ลัพธ์นะครับทำกับ แนวดิ่งนั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยตอบข้อที่2ไป โอเคนะครับจบแล้วครับ1ข้อครับ